สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Doctor Tulaya Community ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงข้อดีของการรักษาสายตาที่เรียกว่า RelexSMILE นะคะ RelexSMILE เป็นการรักษาสายตาที่ใช้เลเซอร์ชนิดเดียว ชื่อ Femtosecond Laser ในการเจียระไนผิวกระจกตา ให้เป็นรูปร่างเหมือนลักษณะของขนมแพนเค้กนะคะ แล้วก็เปิดแผลเล็กๆนะคะ คีบเจ้าขนมแพนเค้กอันนี้ที่เราเรียกว่า lenticule ออกมานะคะ ในการที่ใช้เลเซอร์ชนิดเดียว ซึ่งมีอำนาจการทำงานที่นุ่มนวลนั้นนะคะ จึงทำให้เกิดความนุ่มนวลต่อแผลบนกระจกตามากเลย เราจะเห็นว่าหลังทำ RelexSMILE คนไข้ค่อนข้างมีความสบายตาไว เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยในวันรุ่งขึ้น และการมองเห็นนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไป แล้ว RelexSMILE มีข้อดีอะไรบ้างนะคะ ข้อดีก็คือว่าพอมันรบกวนเส้นประสาทตาน้อย คนไข้ก็จะตาไม่แห้งนะคะ พอตาไม่แห้งแล้วเนี่ยการฟื้นตัวจะเร็วมากๆเลย นอกเหนือจากนั้นเนี่ยการหายของแผลจะดีขึ้นเร็ว อันนึงที่ตัวเองชอบเป็นพิเศษคือมี paper study มาแล้วว่าการทำ RelexSMILE นั้นเนี่ยค่ะ ทำให้เกิดแสงจ้าในเวลากลางคืนน้อยกว่าวิธีอื่น เมื่อเปรียบเทียบกับการรักษาสายตาบนกระจกตาที่มีแผลใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นการเกิด night glare นั้นจึงเกิดขึ้นน้อยนะคะ ความหายอย่างรวดเร็ว ความที่ตาไม่แห้ง และการเกิด night glare น้อย นี่ก็คือข้อดีของการรักษาสายตาที่เรียกว่า RelexSMIle นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่นี่ค่ะ River City มีการแสดงภาพของศิลปินสเปนท่านหนึ่งนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยเป็น Installation Box ซึ่งแสดงภาพของคุณยูจีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพนี้เนี่ยมันบ่งชี้อะไรนะคะ ผู้หญิงปัจจุบันนั้นนะคะไม่ได้เป็นผู้หญิงที่จะทำแต่งานบ้านเท่านั้น แต่เป็นคนที่ออกมาทำงานนอกบ้านนะคะ ซึ่งภาพนี้ของคุณยูเจนิโอ ริเควนโคเนี่ยค่ะจะทำมาสำหรับวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ เขาเชื่อว่าคนเนี่ยโชคดีที่ตอนนี้ผู้หญิงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลา คือแทนที่จะต้องเป็นผู้หญิงที่อยู่กับบ้านนะคะ ตอนนี้ก็มาสร้างครอบครัวแบบใหม่ แล้วก็เป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่ทำงานนอกบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็น statement ของคุณยูเจนิโอ ริเควนโค ณ ศิลปะ Unboxing สามหกห้า ที่ River City นะคะ วันนี้หมอตุลยามาเล่าถึงข้อดีของ RelexSMIle และพามาเที่ยวงานศิลปะ Unboxing สามร้อยหกสิบห้า ที่นี่นะคะ เรามาชมกันนะคะ วันนี้หมอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ